ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง
ครับวันนี้วันที่30ตุลา นะครับ ก็ หลังจากที่รีวิวไป 2564 เนาะ หลังจากที่รีวิวภาพรวมไปของจักรวาลเนี่ยผมก็จะมาเจาะลึกเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ มันมีคุณค่ามากนะครับและเป็นภาพยนตร์ที่สวยงาม production ดีภาพสวยแล้วก็ dialogue คมมาก คมจนแบบว่าผมคิดว่าผมดูไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เอามาเขียน paper นะครับลงวันที่23กรกฎาคม64ก็ เขียนไป นานทีเดียวจากกรกฎาจนถึงตุลาสิงหากันยากับ3เดือนไหม ใช่ไหมครับสิงหากันยาตุลา30เกือบ100วันนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นตะกอนอยู่ก็เลยต้องมาบอกเล่าคืออย่าพลาดเรื่องนี้กันแล้วกันนะครับThe Dig THEDIG นะครับเขาชื่อภาษาไทยลงใน Netflix ว่ากู้ซากนะครับเป็นการขุดค้นทางโบราณคดีเนื้อเรื่องก็คือมีราฟไฟเล่นแครีมาริแกนนะครับราฟไฟ เคยเขาชิงออสการ์จาก English Patient นั่นก็สนุกมากใครยังไม่ดูไปดูเถิดแล้วก็ Schindler's List นะครับ โอเค ในเรื่องเนี่ยเรื่องสรุปคร่าวๆง่ายๆสั้นๆเลยว่า อีดิธนะครับอีดิธซึ่ง เป็น แม่ม่ายมีลูกติดนะครับแล้วก็ สามีเสียชีวิตเป็นทหารเก่า นะครับ เสียชีวิตไปแล้วก็สามีเขานะครับเป็นทหารเก่าแล้วเขาซื้อที่ดิน ที่ซัตตันฮูนี้ไว้บนเนินนี้ไว้แล้วก็แต่เนื่องจากแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วอีดิธก็อยู่ในใจอีดิธเนี่ยเป็นคนที่สมัยก่อนคุณพ่อพาไปชมพิพิธภัณฑ์ หรือพาไปดูปอมเปอีหรืออียิปต์อะไรด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ก็เลยเธอคงมีความหลังฝังใจอยู่แล้วก็มีข่าวใช่ไหมครับข่าวในหนังเนี่ยนะครับแนะนำให้ไปดูก่อนนะแต่ผมก็ยังว่าเดี๋ยวหลังจากดูแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับ ว่า มีข่าวว่าในเนี้ยมันมีสมบัติเก่ามีโบราณคดีเก่าอยู่อีดิธก็เก็บไว้ในใจมานานนะครับ แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสประจวบเหมาะ มาขุดแล้วก็จ้างบราซิลบราวน์ก็คือลาฟายในเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมเล่าไปคร่าวๆตาม list ก็แล้วกันคือผมก็จดโน้ตไว้ทันทีที่ดูอ่ะผมก็รู้สึกเช้ามาหรือกลางคืนก็น่าจะเป็นเช้านะครับ บราซิลบราวน์ลาฟายเล่นได้ดีมากนะครับแววตาหม่นหมองเขาไม่มีวุฒิการศึกษานะครับไม่ได้รับการยอมรับในทางโบราณคดีแต่เป็นคนมีฝีมือ แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานทุกคนในที่อยู่ใกล้หรือทำงานด้วยจะรู้ว่าเขาเป็นของจริงนะครับ ฉากหนึ่งที่สะเทือนใจผมเหมือนกันก็คือตอนที่ได้รับแนะนำตัวต่อจากเพื่อนนะครับจากเพื่อนของเขาเนี่ยเขาแนะนำตัวกับอีดิธพริตตี้ว่า อีดิธถามว่าราฟไฟในเรื่องนะครับบราซิลบราวน์อ่ะบางทีผมจะเรียกสลับนะบราซิลบราวน์บ้างราฟไฟบ้างก็เข้าใจนะครับ ติดภาพแล้วก็จริงๆราฟไฟก็เก่งมากเนาะไม่น่าเชื่อจากลอร์ดโวลเดอมอร์หรือจากอะไรมาเปลี่ยนเป็นอันนี้มองเป็นคนที่คนแก่คนหนึ่งเลยอ่ะแล้วเราก็รู้สึกเนี่ยว่าเราก็แก่แล้วเราก็ หมดความมั่นใจอ่ะนะครับ คือเพื่อนเขาแนะนำอย่างนี้ว่าแนะนำกับอีดิธว่าอย่าจ้างลาฟไฟอย่าจ้างบราซิลบราวน์เลยเพราะว่า เป็นคนที่ไม่ได้มีวุฒิการศึกษาแล้วก็ไม่ได้มีการรับรองไม่ได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแต่ว่าอีดิธรู้อยู่แล้วแหละว่าบราซิลบราวน์ มีฝีมือในระดับไหนแล้วทุกคนก็ยอมรับแม้ถ้าเขาจะบอกอย่างนั้นนะครับเพื่อนจะบอกอย่างนั้นแต่เขาก็ทุกคนก็อยาก ให้บราซิลบราวน์มาทำงานด้วย นะครับแล้วตอนเจรจาเขาเองก็โดนกดค่าแรงนะครับอีดิธถามว่า ค่าแรงเท่าไหร่อย่างเงี้ยเขาก็บอกเป็นรายสัปดาห์ อีดิธก็ ต่อรองราคาแต่เขาก็บราซิลบราวน์ก็ไม่เถียงอะไรแต่ ไม่เถียงอะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้ยอมรับถ้าเกิดว่าไม่ได้เท่าไหร่สัปดาห์ละกี่ปอนด์ของเขาอ่ะ เขาก็ไม่ได้ยอมรับอะไรแล้วก็เตรียมขี่จักรยานกลับบ้านคือเขาง่ายๆแค่นั้นเลยคือไม่ เขาแค่บอกว่าสมมติว่าอีดิธผมจำตัวเลขไม่ได้จริงๆคืออีดิธบอก อะไรครับ2 ปอนด์ต่อสัปดาห์2 ปอนด์ต่อวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เงียบเขาบอกเขาทำไม่ได้เขาทำได้สัปดาห์ละเท่านี้ปอนด์อย่างเงี้ย เขาก็ขี่จักรยานกลับ แต่แล้วอีดิธ แม่ม่ายนะครับก็ให้คนขับรถให้พ่อบ้านเนี่ย เอาจดหมาย ตอบรับตกลงให้มาทำงานได้ในวันจันทร์ ก็คืออีดิธแค่น่าจะแค่มีลูกเล่นหรืออาจจะคิดกระทันหันก็ได้นะครับ บราซิลบราวน์ในเรื่องเนี่ยคือลาฟไฟแต่งงานแล้วนะครับใจชอบโบราณคดี แต่ไม่มีวุฒิการศึกษาแต่ว่าเขาศึกษาด้วยตัวเองแล้วเขาก็เขียนหนังสือและศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยตนเองนะครับ ส่วนอีดิธเองในเรื่องเนี่ยจากหนังสือของ จอห์นเพรสตันใช่ไหมครับเพรสตันเนาะ เขาก็มีตัวตนจริงนะครับเขาบอกว่าเล่าให้ฟังว่า ผู้พันสามีเขาเนี่ยไปขอแต่งงานทาบทามอีดิธมาตั้งนานแต่ว่าอีดิธอะ ปฏิเสธเพราะว่าต้องดูแลคุณพ่อมันก็ตลอด10พ่อแม่ดูตลอด13ปีเธอก็ เลยไม่กล้าแต่งงานไงเธอก็เลยรอจนคุณพ่อเสียชีวิต เธอไม่แต่งงานจนสุดท้ายพ่อตายจึงยอมแต่งงานกับผู้พันนะครับ เรื่องนี้มีเส้นเรื่องทั้งหมดหลักๆเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเห็น flowchart ขึ้นด้วยประมาณ1 2 3 4 4 กลุ่ม4 คน4 4 3 คนบวกอีก1กลุ่มนะครับ คือบราซิลบราวน์แต่งงานแล้วนะครับภรรยาเป็นคนดูก็เป็นคน บ้านๆพื้นๆแต่เป็นคนที่เข้าใจบราซิลบาวมากนะครับผมยังอิจฉาเลยว่ามันมีฉาก ตอนหนึ่งที่เขาคุยกัน หลังจากที่ภรรยาไปเยี่ยมบราซิลบาวที่ไซต์งานอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาด้วยกันแล้ว บราซิลบาวก็รู้สึกบราวเรียกบราวแล้วกันนะครับบราวก็รู้สึก ทดแท้หดทดท้อท้อแท้ทดท้อท้อแท้หดหู่ ภรรยาเนี่ยหรือเมียเนี่ยก็พูดด้วยความเข้าใจมากๆพูดด้วยความเข้าใจแล้วไม่เคยดูถูกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณชอบแล้วมันก็เป็นงานของคุณแล้วคุณก็ทำได้ดีคือ dialogue ในเรื่องนี้คมมากผมอยากจะบอกว่าคนเขียนบทอะ ดู dialogue เรื่องนี้นะครับมันคมจนผมแบบโอ้โหคุณคิดบทกันได้ยังไงอะ แล้วบทมันแต่ละเรื่องมันสอดคล้อง ต่อเนื่องไล่เลียงแล้วมีเหตุมีผลแล้วประจวบเหมาะแล้วมันก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ตอนท้ายๆของเรื่องเนี่ยผมโน้ตไว้เลยเป็นกาสีแดงเลยนะครับว่าบอกว่าบาวพูดกับลูกชายตอนที่ลูกชายของอีดิธรู้ว่าแม่เนี่ยตอนสุดท้ายอีดิธคุณแม่เนี่ยนะครับจะเสียชีวิตด้วยโรค อะไรบางโรค สักอย่างหนึ่งแหละ เขาก็บอกว่า ลูกบอกว่าผมทำอะไรไม่ได้เลยผมไม่สามารถช่วยแม่ได้เลยบาวก็เงียบๆไปแล้วก็ เงียบไปเหมือนคิดถึงตัวเองด้วยนะครับแววตาเขาแสดงถึงคำพูดแล้วมันกินลึกเข้าไปในใจผมเลยนะ ผมจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นหนังผู้ใหญ่มากอะแล้วมันสอนชีวิตเยอะนะครับ เขาบอกว่าบราวน์ก็พูดว่าบางครั้งเราก็ล้มเหลว เราทำอะไรไม่ได้ นะครับบันทึกไว้นะครับว่าจาก The Dig นะครับ Netflix บราวน์พูดว่าบางครั้งเราก็ล้มเหลวเราทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนท้ายเนี่ยผมอยากจะไปดูอีกครั้งหนึ่งอยากจะนั่งฟังกรอฟังเขา dialogue ที่เขาพูดตอนที่เขามองท้องฟ้ากันมีบราวน์มีลูกมองท้องฟ้ากันแล้วก็น่าจะมีอีดิธด้วยที่นอนอยู่ป่วยอยู่นะครับวาระสุดท้าย อีดิธเป็นแม่ม่ายนะครับลูกติดกำลังจะตายจากโรคหัวใจนะครับ แล้วก็มีญาติ มีอีดิธได้ส่งจดหมายตามญาติที่ถ่ายรูปซึ่งอยากจะเป็นทหารให้มาถ่ายรูปให้แต่ว่ารู้สึกว่าคร่าวๆว่าผมอ่านมาว่า ไม่มั่นใจว่าจากที่ไหนนะครับว่าเป็นตัวละครที่เขาแต่งเติมเข้ามาแล้วก็อีดิธแนะนำว่าเวลาช่างสั้นนักเขาน่าจะพูดถึงเขาว่าเขาน่าจะแต่งงานกับผู้พันน่ะ ให้เร็วกว่านี้ไม่น่าต้องรอ13ปีรอจนพ่อเสียชีวิตเลยก็เป็นบทเรียนชีวิตเหมือนกันนะครับว่า บางครั้งเรา อาจจะไม่ต้องรอพร้อมเสียทุกอย่าง ก็ ดำเนินชีวิตแล้วก็ ลุยๆไป นะครับเพราะรอให้พร้อมเราอาจจะไม่พร้อมจริงๆก็เหมือนการทำรีวิวเหมือนกันนะครับบางทีผมก็อยากจะรอให้มันพร้อมทำให้มันดีที่สุดแต่ผมก็กลัวว่าหลายคนจะไม่ได้ดูไง แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าของดีๆหนังดีๆหนังสือดีๆเรื่องราวดีๆเราอยากให้คุณได้สัมผัสมัน นะครับแล้วมันจะช่วยเยียวยาของคุณได้และเยียวยาคนอื่นๆได้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเส้นเรื่องของเพกกี้นะครับลิลลี่เจมส์นะครับ เป็นเพกกี้พิกอตตอนหลังเปลี่ยนชื่อแล้วมั้งครับเป็นนักโบราณคดีที่เก่งนะครับ แต่ในตัวเนื้อเรื่องเนี่ย เพกกี้เพกกอตนะครับ ตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็นมาร์กาเร็ตกุยโดไหม แล้วก็ ทีนี้เนี่ย ประเด็นก็คือ เรื่องราวของเพกกี้เนี่ย เป็น <coughs> เรื่องราวที่ลิลลี่เจมส์เป็นคนเป็นเล่นนะครับ ลิลลี่เจมส์เล่นรู้สึกว่าเธอผมจะเห็นจำได้เธออีกทีหนึ่งเธอเป็นนางเอกจากจดหมายจากกรุนซีนะครับ ก็เล่นได้ดีน่ารัก แล้วก็เป็นหนังที่น่าดูสนุกอีกเรื่องนึงนะครับเพกกี้พิกอตเป็นนักโบราณคดีสาวสวยสาวคนเดียวในเรื่องอ่ะมาทำงานด้วยความในเรื่องเสนอ นำเสนอว่าเธอเป็นมือใหม่แต่จริงๆแล้วเห็นมีอีกกระแสหนึ่งอีก บางคนก็บอกว่าเธอจริงๆเธอเก่งนะเก่งกว่าเรื่องจริงเธอเก่งกว่าสามีอีกด้วยซ้ำอะไรเนี่ยครับแล้วก็ ปรากฏว่าในเรื่องเนี่ยนะครับเธอ เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่างภาพที่เป็นตีว่าเป็นหลานหรือเป็นน้องเป็นญาติของอีดิธเนี่ยเป็นช่างภาพนะครับก็แอบถ่ายรูปของเพกกี้ ในเรื่องนะครับเพราะเธอน่ารักสวยสง่านะครับแล้วก็ดูดี นะครับแล้วก็คุยกัน มันก็เป็นประเด็นว่าเพกกี้แต่งงานแล้วนะครับแต่กับสามีเนี่ยก็ไม่ได้ ดูเหมือนไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ นะครับก็เลยกลายเป็นว่ามันเหมือนก็สอนเรื่องความรักเหมือนกันว่า บางทีเราก็ จะต้องทนุถนอมอีกฝั่งหนึ่งไว้ อย่าทำเหมือนเขาเป็นคนอื่นนะครับอย่าทำเหมือนว่าเขา หรือเราเนี่ยรักกันน้อยลงนะครับ เหมือนสามีในเรื่องไม่ได้พูดตรงๆแต่ผมก็ มีนัยยะว่าหน้าสามีน่าจะเป็น ชอบผู้ชาย เพื่อนสนิทด้วยนะครับทำให้เพกกี้ได้มาคุยกับช่างถ่ายรูปแล้วก็คุยกันทุกเรื่องนะครับ แล้วก็มันต่างคนต่างก็มีเรื่องที่เหมือนเหมือนกันคนเราพอมันมีเรื่องเหมือนเหมือนกันชอบเรื่องเดียวกันคุยเรื่องเดียวกันมันถูกคอครับแล้วก็ เนื้อเรื่องตอนหลังเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของความรัก จริงๆทั้งเรื่องผมก็เป็นเรื่องของความรักนะ เพราะว่า ในเรื่องเนี่ยก็มีฉากนะครับมันเป็นเรื่องของความรักยังไงเรื่องของบราวน์ที่รักในอาชีพรักในการขุดค้น แล้วก็ รักในการงานของตัวเองนะครับ แล้วก็ยังรักภรรยาให้เกียรตินะครับส่วนอีดิธก็รักสามีรักพ่อรักลูกนะครับแล้วก็รักในความฝันของตัวเองด้วยคือที่จะ เติมเต็มคืออยากจะขุดว่าที่เนินที่ดินของตัวเองตรงนี้ซัตตันฮูตรงนี้มันมีอะไรอยู่จริงๆตามคำล่ำลือไหม นะครับเพกกี้ก็รักในอาชีพการงานแต่มาเจอคนที่ใช่มากกว่า รู้เหมือนว่าส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่เขาว่ามี บางคนก็บอกว่าเติมแต่งเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของอีกเส้นหนึ่งเป็นเรื่องของเพื่อนนักโบราณคดีเป็นเรื่องของการชิงไหวชิงพริบการอยากได้อยากดีอยากเด่นชื่อเสียงการทำงานเพื่อนๆนะครับ แล้วผมก็โน้ตไว้ว่าสัมพันธ์ของคนไม่ได้รักกัน หรือจืดจางเกินไปก็สุดท้ายนะครับเพกกี้ก็หย่ากับสามีในตอนหลังเรื่องจริงหลังจากขุดค้นไปแล้วนะครับแต่ในหนังก็คือเลิกกันในนั้นเลยตอนนั้นเลย นะครับเพราะว่าเธอรู้สึกว่าสามีรักเพื่อนชายสนิทด้วยกัน นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย The Dig เนี่ย มันเป็นหนังที่ผมบอกเลยว่าผมก็ว่านะคนที่อายุต่ำแต่มันก็ว่าไม่ได้อะคนอาจจะดู คนที่ไม่ชอบอาจจะไม่ชอบเลยนะครับ คนที่ชอบอาจจะชอบเลยและอาจจะเป็นคนอายุเยอะๆ30 40แก่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่มั่นใจนะแต่มันเป็นหนังที่พล็อตมันใหม่มากมันไม่ได้มีหนังทรงเนี้ยแบบนี้มานานมาก แล้ว ผมว่า10หรือ20ปีเลยที่เอามาทำหนังนะครับแบบเนี้ย ก็เลยแบบแล้วก็กล้าทำแล้วก็ production เขาสวยมากนะครับ มีอยู่ฉากหนึ่งที่อีดิธ ประกาศขึ้นเวทีที่ว่าเป็นผลงานของบราวน์จริงๆแล้วอีดิธก็แอบชอบบราวน์อยู่ด้วยนะผมจำได้จากฉากที่แต่งตัวนัดทานบราวน์โต๊ะอาหารค่ำแล้วเธอก็ใส่ตุ้มหูแล้วก็ แต่งตัวค่อนข้างดีเป็นแม่ม่ายนะครับเธอคงชอบในความมุ่งมั่นทุ่มเทของบราวน์ แต่ปรากฏว่าในวินาที นั้นตอน 5 โมงเย็นมันก็ภรรยาบราวน์ก็ได้มาเยี่ยมทำให้บราวน์ก็ ต้อง cancel อีดิธไปในการรับประทานอาหารร่วมกันถ้าเกิดเราถ้าเขาได้รับประทานอาหารร่วมกันได้คุยกันก็ ไม่รู้ว่าสัมพันธภาพจะเป็นยังไงนะครับ การขุดค้นใน The Dig เนี่ยในแง่ของชีวิตเราอาจ การขุดค้นใน The Dig นะครับให้ประสบการณ์ให้ความรู้กับผมว่าในแง่ของชีวิตนะครับ เราอาจต้องยอมจมลงไปกับอะไรสักอย่างทุ่มเทลงไปในสิ่งที่เราชอบ แล้วเราอาจจะไม่ได้อะไรกลับมา เราอาจไม่ได้รับชื่อเสียงนะครับเราอาจไม่ได้รับเกียรติยศ เราอาจไม่ได้รับเครดิต ไม่ได้รับการยอมรับ แต่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก และอย่าลืมว่าเวลาอันแสนสั้นครับ เวลาทำร้ายเราได้เหมือนกันและเวลาก็เยียวยาเราได้เช่นกันแต่เวลาก็พรากความรักไปจากเราเช่นกัน อันนี้คือสิ่งที่ผม ตกตะกอนนะครับแล้วก็ เป็นคอมเมนต์เอาไว้ นะครับ ผมพูดให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็บอกสอนตัวเองด้วยแล้วนะครับว่า จริงๆอ่านแล้วก็โน้ตออกมาผมก็ไม่รู้ว่าผม <laughs> มันก็เศร้าเนาะ ในแง่ของชีวิตนะครับเราอาจต้องยอมจมลงไปกับอะไรสักอย่างทุ่มเทลงไปกับสิ่งที่เราชอบ แล้วเราอาจจะไม่ได้อะไรกลับมาเราอาจไม่ได้รับชื่อเสียงเราอาจไม่ได้เกียรติยศ เราอาจไม่ได้เครดิต ไม่ได้รับการยอมรับ แต่เราได้ทำในสิ่งที่เรารักและอย่าลืมว่าเวลาอันแสนสั้น เวลาเยียวยาเราได้แต่เวลาก็อาจพรากความรักไปจากเราเช่นกัน ครับ ในเรื่องบราวน์ทุ่มเททิ้งชีวิตเพื่อโบราณคดีนะครับแววตาเขาหม่นหมองไม่มั่นใจแล้วก็รู้ว่าคนอื่นมองเขาอย่างไรคือเขาไม่มีวุฒิการศึกษาไม่ได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยผมหดหู่กับเรื่องนี้มากเลย ทำไมเราต้องตีค่าของคนด้วยกระดาษแผ่นหนึ่งจริงๆผลงานการทำงานของเขามันก็ระบุได้นะแต่นี่คืออังกฤษนะครับ แล้วเขาก็รู้ด้วยคนอื่นมองเขาอย่างไรแต่เขาก็มุ่งมั่นทำมันไป โชคดีที่เขามีภรรยา หรือเมียเนี่ยอยู่เคียงข้าง เขานะครับเธอมองเขาพูดและสื่อสารด้วยความเข้าใจ ก็เป็นมุมมองที่น่าอิจฉานะครับ อีดิธผู้ซึ่งต้องรอให้คุณพ่อผู้พันไปตามจีบเธอตั้งรอให้คุณพ่อตายตั้ง13ปีนะครับรอดูแลครอบครัวจนพ่อตายถึงได้ยอมแต่งงาน แล้วอดีตที่พ่อเคยชอบโบราณคดีการขุดค้นเธอจึงตัดสินใจว่าจะต้องขุด ทำตามความฝันตามอดีตของตัวเอง ทุกคนล้วนมีอดีตนะครับแล้วฝันเป็นของ ตนมันไม่ง่ายที่จะได้ดังฝันและทำตามฝันแต่หากมีโอกาสจงคว้ามันไว้และทุ่มไปให้สุดตัว อีดิธเธอรู้ว่าเธอมีเวลาอีกไม่นานนะเพราะเธอเป็นโรคหัวใจใช่ไหมครับแต่เธอก็ต้องทำมันเพราะแล้วพยายามสอนลูกของตัวเองทางอ้อมนะครับ โดยสอนผ่านการกระทำเธอคิดเธอฝันและเธอทำครับ เพกกี้นะตัวละครในเรื่องพูดเน้นในแง่ของความรักอธิบายชัดเจนว่าความรักก็มีเวลาต้องการการดูแลต้องการเอาใจใส่นะฮะทนุถนอมดูแลเคียงข้างและมีเรื่องเล่าช่วยปลอบประโลมยามเราเจ็บปวด นะครับ เรื่องเล่า ข้างกองไฟของหนุ่มช่างภาพกับเพกกี้ที่พูดคุยกันในช่วงนี้ มันบอกได้เลยนะครับบอกได้ว่า ในบางเวลานะครับ บอกได้ว่าในบางเวลาเราคุยได้กับบางคน แต่จะมีบางคนที่เราคุยได้ทุกเวลาและตลอดไป อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับ คือผมก็ชอบสิ่งที่ตัวเองโน้ตไว้ ผมไม่รู้เลยว่าหนังเรื่องนี้มันให้อะไรมากขนาดนี้กลับมาอ่านอีกทีอีก100 วันผ่านมานี่ผมว่ามันดีมากเลยอ่ะมันคือมันสอนอะไรเยอะ เขาบอกว่าบางเวลาเราคุยได้กับบางคน แต่จะมีบางคนที่เราคุยได้ทุกเวลาและตลอดไปอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปนะครับ แล้วก็ผมก็โน้ตต่อไปอีกว่า หนุ่มช่างภาพนะครับในเรื่อง หนุ่มช่างภาพคนนี้สมัครไปเป็นทหารคือเขาอยากเป็นทหารมากทำตามความฝันช่วยประเทศชาติเขามีความกล้าหาญนะครับมันมีฉากที่เครื่องบินตกในน้ำแล้วเขาก็วิ่งไปอย่างรวดเร็วไปช่วยนักบินที่ลึกที่เครื่องบินตกน้ำเขาวิ่งเขาช่วยอย่างไม่คิดชีวิตนะครับ แล้วเขาก็รู้ว่าเขา รักเพกกี้ตั้งแต่แรกพบสังเกตจากภาพที่เขาถ่ายเธอนะครับเขาถ่ายถ่ายถ่ายในทุกอิริยาบถ เธอสวยงามสง่ามีความเท่มีเสน่ห์ในตัวนะครับ มีเสน่ห์ในตัวอย่างมากนะครับเขาเห็นคุณค่าในตัวของเธอมากกว่าเธอเห็นตัวเองเสียอีกนะครับสังเกตจากคำพูดในตอนที่เขาพูดกับหัวหน้าโบราณคดีว่าดิฉันเป็นมือใหม่แต่จะพยายาม ตอนที่เขาพูดกับหัวหน้าใหญ่นะครับผมจำชื่อไม่ได้ละอีดีไม่ใช่อีดีเพกกี้นะครับแนะนำตัวเองว่าดิฉันเป็นมือใหม่นะคะแต่จะพยายาม เราย่อมอยากมีค่าในสายตาใครบางคนนะครับไม่จำเป็นต้องมีค่าในสายตาทุกคน เรื่องราวความรักอบอุ่นหัวใจในแง่ความรักในการทำงานนะครับ The Dig ในอาชีพ The Dig นะครับ สรุปได้ว่าเป็นเรื่องราวความรักความอบอุ่นในแง่ของความรักในการงานในอาชีพความรักครอบครัวแม่ลูกความรักชาติความรักในหมู่เพื่อนฝูงความรักฉันสามีภรรยา และความรักที่ส่งต่อไปสู่ประเทศชาติรักในประวัติศาสตร์ประเพณีท้องถิ่นและความรักในตัวเองเคารพผู้อื่น ผมอยากให้คุณอิ่มเอมใจสุขสงบสดชื่นดีใจที่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับดีใจที่เรารัก ดีใจที่มีคนที่เรารักและรักเรา มีลมหายใจที่มีความหวังได้ใช้ชีวิตได้อยู่กับคนที่เรารักและรักเรา อยากให้เรามีความสุขกับสายลมแสงแดดและอาทิตย์ขึ้นและอาทิตย์ตก นะครับ <coughs> ผมจะบอกว่า The Dig เป็น งานศิลปะที่ ทรงคุณค่าแล้วก็ น่าส่งต่อบอกต่อให้คนอื่นๆได้ดูนะครับ โดยเฉพาะคนที่อาจจะกำลัง หมดแรงหรือท้อแท้ว่าชีวิตมันอาจจะไม่มีอะไรเลย อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับในตอนต้นผมอาจจะทำเป็น paper กราฟิกออกมาให้พวกคุณได้ดูว่า เราอาจจะไม่ ได้รับอะไรเลย จากการที่เรารักและทำอะไร นะครับ ก็ในนี้ผมก็เขียนโน้ตไว้อีกว่า The Dig นะครับชีวิตทุกคนมีความหลังมีที่มาที่ไปทุกคนล้วนมีความรักนะครับ The Dig นี่เป็น based on true story ภาพสวยครับ ทุกคนนะครับ มีความหลังและความหลังทำให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้า แครีมาริแกนนางเอกของเรื่องเคยชิงเข้าชิงออสการ์จาก An Education นะครับ Edith May Pretty เป็นเจ้าของไร่เนินไร่ในซัตตันฮูอังกฤษขุดค้นซากเรือสมัยแองโกลแซกซอนนะครับดัดแปลงจากหนังสือของจอห์นเพรสตันผู้กำกับไซมอนสโตน นักขุดโบราณคดีมีชีวิต เขาเพิ่งจะมาบราซิลบราวน์เนี่ยเพิ่งจะได้รับการยอมรับก่อนหนังฉายมาไม่นานนี้นะเพราะที่ผมทราบนะครับ ก็ไม่ได้มีใครให้เครดิตเขาจริง เนี่ยผมก็ เศร้าใจแล้วก็เสียใจอยู่เหมือนกันว่าคนเราต้องรอให้เสียชีวิตแล้วถึงจะ ได้รับการยอมรับทีมันก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับ นักแสดงลิลลี่เจมส์นะครับตัวเพกกี้ที่เป็น สาวมือใหม่นะครับแสดงนำในจดหมายรักจากกึนซีน่ารักดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องนี้ผมบอกว่ามันมีฉากที่ผมชอบอยู่เยอะมาก และเป็นฉากที่ผมไม่รู้ว่ามันคมงามสง่านะครับฉากการดูรูปที่อยู่บนโต๊ะตอนที่พิกกี้ร้องไห้แล้วพิกกี้รู้ว่า คือตัวช่างภาพที่พิกกี้แอบรักอ่ะเขาไปเป็นทหารแล้วไงแล้วพอเขามาดูภาพแบบพิกกี้ก็เข้าใจบนโต๊ะแล้วโดยที่แทบจะไม่มี dialogue พูดเลยนะ แล้วตัวอีดิธเองก็มาบอกว่าประมาณนี้มั้งครับว่าเวลามันแสนสั้น นะครับคือผมจะบอกคุณว่าถ้าคุณรักใครอยู่ กำลังรัก หรือเลิกรักไปแล้วนะครับ ก็ยังคิดถึงวันวานที่ผ่านมาและเก็บความทรงจำดีๆไว้เพราะเวลามันแสนสั้นนะครับ แล้วก็ฉากการเจรจาฉากการคุยกันนะครับเรื่องค่าแรงของอีดิธ กับบราวน์ ก็เป็นอะไรที่ผมเจ็บปวดเหมือนกันนะครับเรื่องของการยอมรับฉากกินข้าวใส่ต้มหูแล้วบราวน์ไม่มาเมียมานี่ก็ โดนใจกระชากใจเหมือนกัน ฉากการประกาศเวทีประกาศชื่อที่อีดิธประกาศว่าบาซิลบราวน์มีส่วนในการค้นพบนี้นะครับ ฉากกองไฟเรื่องเล่าคุณต้องไปดูนะฮะว่าฉากบนกองไฟเรื่องเล่า แล้วก็ฉากการทิ้งแหวนมั่นนะครับแล้วก็บราวน์สอนลูก ของอีดิธนะครับ ตอนที่ไปมองดูดวงดาวบนท้องฟ้ากัน เป็นหนังที่ dialogue คมคายดีมากผมว่าอย่าพลาดแล้วก็อยากให้คุณบอกต่อ สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนที่คุณรักนะครับเพราะเวลามันผ่านมาแล้วมันผ่านเลยไป นะครับ ขอบคุณมากครับ จากผมเอกธรรมกลาง www.sozad.com zozad.com ครับและเพจ Love Film Movie และ YouTube นะครับทิ้งใต้ลิงก์ไว้ข้างล่างขอบคุณครับฝาก แนะนำและชื่นชมด้วยนะครับขอบคุณที่ รับฟังรับชมกันมาขอบคุณมากครับ
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง